สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi-LED ครับผมแต่ตัวนี้จะพิเศษ กว่า Bi-LED ทั่วๆไปคือเขามีเลเซอร์มาด้วยนะครับผมมีระบบเลเซอร์มาในตัวนะครับ จะเห็นว่าแสงนี่โอ้โหอลังการมากนะครับเห็นไหม เข้ม ชัดกว้างคมนะครับผมอันนี้ผมถอยให้ดูนะครับอันนี้ผมตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยเพียงแค่1ลูกนะครับ จากตัวโปรเจคเตอร์ถึงกำแพงประมาณ6หรือ7เมตรนะครับผม ผม test โปรเจคเตอร์เพียงแค่1ลูกนะครับเพื่อเราจะได้เห็น performance ของลูกโปรเจคเตอร์ตัวนั้นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมให้แสงได้มากขนาดไหนนะครับผม กับตัวนี้ครับUltra L65 นะครับผม เดี๋ยวจะเรียกว่า L65 แล้วกันนะชื่อของเขาคือ Ultra L65 ครับ L ก็คือเลเซอร์65 ก็คือ65 วัตต์นะครับผม65 วัตต์นั่นเองก็จะเป็น ระบบส่องสว่างเนี่ย55 วัตต์แล้วก็ระบบเลเซอร์อีก10 วัตต์นะครับผมแสงค่า K จะไปผสมกันอยู่ที่ 4,800K แล้วก็ 5,800K นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วว่าเลเซอร์มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับโอเคตัวนี้ก็จะเป็นของ Ultra นะครับผม L65 นะครับก็แสงก็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผม สว่างเวอร์ <laughs> บอกเลยสว่างเวอร์แล้วแรงมากนะครับผม ก็ แสงแรงชัดคมมากๆเลยนะครับผม ก็คือเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัว B55 ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้เห็นก็คือ โปรเจคเตอร์ครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะเป็น เลนส์ขนาด3นิ้วนะครับผม ต้องขออภัยด้วยต้องเอาไฟฉายไอ้พยุงไว้นะครับไม่งั้นแสงมันไม่ตรง ก็เป็น clear lens ครับไม่ใช่ blue นะเป็น clear lens นะครับ เป็น clear lens เป็น clear lens เป็นเลนส์ขนาด3นิ้วแท้ๆเลยนะครับผม ตอนนี้ระบบระบายความร้อนถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับ ผมเปิดไว้ประมาณชั่วโมงกว่าละก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่เลยนะครับก็มือจับได้อ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดทิ้งไว้คือ ผมเปิดเพื่ออะไรเพื่อถ่ายรูปนิ่งก่อนนะครับก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับกว่าจะถ่าย กว่าจะตั้ง <laughs> ให้ลูกแก้วมันอยู่ตรงอะไรเงี้ยครับเสียงพัดลมก็ ไม่ดังนะครับแต่ว่าให้ลมแรง ลมแรงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บนึงนะให้ได้ฟังเสียงพัดลมกัน โอเคครับ ระบบระบายความร้อนเขาทำมาได้ดีมากนะ แล้วก็ body ตัวนี้จะเป็น body อลูมิเนียมอลลอยที่เป็นเกรดคุณภาพ นะครับผมซึ่ง การระบายความร้อนจะดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมมากกว่า แล้วก็ความแข็งแรงทนทานที่มีมากกว่านั่นเองนะครับผม ดังนั้นระบบระบายความร้อนเขาถึงทำออกมาได้ดีนะครับ แม้ว่าเปิดไปชั่วโมงกว่าแล้วมือผมยังจับได้นะครับ ผมก็แสดงว่า คุณภาพของที่เขาให้มานี่จัดเต็มจริงๆนะครับผม โอเคดูเดี๋ยวเรามาดูแสงกันเลยนะคราวนี้นะครับผมกับL65 นะครับผม เนี่ยครับเป็นไงบ้างแสง <laughs> อลังการมากครับดู คือถ้าดูจากตรงเนี้ยจะเห็นว่า แสงไอเนี้ยครับ ตรงท้องตรงเนี้ยไม่ต้องรวมไอแสงข้างล่างนี่นะท้องตรงเนี้ยคือมันใหญ่มาก คือให้แสงที่ใหญ่ คมเข้มชัดนะครับผม โอ้โหมันสุดยอดมากเลย คือไอตัว B55 ผมว่าผมประทับใจละ ตัวนี้มันก็สุดยอดเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูคัตเอาท์ใกล้ๆครับ คัตเอาท์ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูจากตรงนี้ก่อน ให้ดูมุมนี้ก่อนครับ จะเห็นว่าให้ผมอยากให้เห็นมุมให้เห็นด้านข้างก่อน โปรเจคเตอร์อยู่ทางขวากำแพงอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็ระยะประมาณ 6-7 เมตรนะครับ คราวนี้เรามาไล่ดูตั้งแต่นี้เลยครับ ตั้งแต่ cut off cut off สังเกตนะครับ จะมี blue cut off ที่คมชัด แล้วก็จะมีสีเหลืองบนมาด้วยนะฮะ เห็นไหมดูตรงนี้จะเห็นชัด เนี่ยครับ ที่ปลายเนี่ย เห็นไหมครับ จะมีสีเหลืองซ้อนมาด้วย แล้วก็มีสีน้ำเงิน blue cut off ซ้อนกันอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนตรงกลาง ตรงกลางจะเห็น blue cut off สวยมาก คมมาก คมเวอร์บอกเลย คมจริงๆครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีแสงสีเหลืองๆปนมาอยู่ นี่คือเลเซอร์นะครับ นี่คือเลเซอร์ที่เขาปนมาก็คือ ค่า K ที่อยู่ 4,800K นะครับ ที่ปนเข้ามานะครับ มาดูมุมนี้บ้างเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นสีเหลืองๆปนเข้ามาอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็เช่นกันครับ ก็มี cut off ปลายสีเหลืองนี้ปนเข้ามาด้วยกัน ก็คือ เป็นเลเซอร์ที่ ให้แสงแบบเหมือนกันกับไฟหน้า เหมือนกันกับตัวส่องสว่างนะครับ จำMY ได้ไหม MY ที่ผม MY 17 เลเซอร์ที่ผมรีวิวไปคือเลเซอร์ตัวนั้นจะ เล็กกว่า นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนั้นคือเลเซอร์จะเล็กๆอยู่ตรงกลาง แต่ตัวนี้คือเลเซอร์เนี่ย จะกว้างเหมือนกันกับไฟหน้าเลยนะครับ กว้างเหมือนกันกับตัวส่องสว่างหลักเลยนะครับผมนี่เป็นตัว คือเขาทำออกมาค่อนข้างดีมากนะครับผมตัวระบบนี้นะ แต่ ตัว MY เนี่ยเลเซอร์กับตัวชิปหลักจะสามารถต่อแยกกันได้นะครับผมแต่กับตัวนี้ครับ L65 เนี่ยคือเขา ไม่ได้ให้สายไฟแยกมาครับคือต่อปุ๊บก็มาทั้งเลเซอร์ทั้งชิปหลักเลยนะครับผมก็คือทั้งเลเซอร์ทั้งไฟหลักเนี่ยทำงานพร้อมกันเลยไม่ได้แยกกันนะครับก็จะเป็นข้อหนึ่งที่แตกต่างกันกับตัว MY Laser นะครับผม ก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับผม MY ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างอันนี้คือไฟต่ำนะ cut off ไฟต่ำเรามาดูที่ลูกแก้วครับ อยากให้เห็นวิธีดูก็คือเนี่ยฮะ พอเลเซอร์เนี่ยมันพุ่งออกมามันจะมีไฟ2ชั้นนะครับ2ชั้นจะมีชั้นบนกับชั้นล่างเห็นไหมครับ จะมี2ชั้นนะครับ แต่ว่าการมี2ชั้นอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่ามันคือเลเซอร์เสมอไปนะครับ อย่างมันจะมี dual lens อีกนะครับเห็นไหมมินมี่ M2 ก็เป็น dual lens นะครับผมก็คือใช้ชิปหลักอันเดียวแล้วก็เป็นการสะท้อน นะครับใช้ชิปหลัก แล้วก็เป็นใช้มุมมองในมุมในการสะท้อนนะครับเพื่อให้ได้2เส้นอย่างนี้นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นเลเซอร์แท้นะครับผมแต่ก็น่าเสียดายนะที่เขาไม่แยกสายเลเซอร์ออกมาแต่ผมมองว่าไม่สำคัญเลยนะครับต่อเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับผมต่อเต็มอย่างนี้ก็ได้เพราะ ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญมากเท่าไหร่นะครับกับเลเซอร์นะฮะ แต่ก็มันก็มาช่วยเรื่องของการ ผสมค่า K นะครับผมจุดประสงค์หลักของเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับแล้วตัวนี้ตัว L65 เนี่ยคือเขาทำเลเซอร์มาได้กว้างเหมือนไฟหน้าเหมือนชิปหลักเลยนะครับดู ตรงนี้นะ เนี่ยให้สังเกตนะครับเนี่ย จะมีสีเหลืองปะโทษทีกล้องมันโฟกัสเนี่ยสีเหลืองออกไปข้างๆด้วย สีเหลืองทั้งซ้ายทั้งขวาจะดูเท่าๆกันสมมาตรกันนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีสีเหลืองมาแต่ไม่รู้ในกล้องจับได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมก็จะเป็นเลเซอร์ที่ ให้แสงที่เต็มกว้าง เหมือนกับไฟหลักเลยนะครับ โอเคนะ ก็ผ่านไปกับไฟต่ำนะครับ ส่วนตัวนี้ขอ เดี๋ยวเรื่องของท้องแสงความลึกเนี่ย ตัวที่ ผมว่า จับเลยแล้วกัน ไม่ได้กลัวร้อนนะแต่ว่าไอ้ center ที่ผม ตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยมันจะเอียงนะครับโอเคไม่เป็นไรมาเลยแล้วกันเนี่ยครับ โอเค แสงอยู่ที่ขอบกำแพงแล้วนะครับเส้นสีเหลืองก็กำลังจะขึ้นมาที่กำแพงแล้วนะครับ ก็ cut off ก็กว้างๆเหลือๆลึกๆนะครับ ลึกกว้างเหลือๆครับสบายๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมอยากให้เห็นอีกรอบโอเคครับยกขึ้นเห็นไหมครับ cut off กว้างเหลือๆนะครับผม แล้วก็ความลึกของแสงของท้องแสงก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองข้างล่างนี่สวยงามมากเห็นไหม ดูสิสวยงามมากครับ โคตรแจ่ม <laughs> ผมบอกเลยมันแจ่มมาก เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงแล้วกัน อันนี้คือไฟสูงครับ เดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูก่อน อยากให้เห็นทุกมุมนะฮะ นี่ครับไฟสูงก็โห ให้ดูความใหญ่ <laughs> ความใหญ่ความหนาแน่นของแสง มันเห็นชัดมากครับ เดี๋ยวถอยอีกครับ เดี๋ยวถอยอีก ดูครับ ความใหญ่ความหนาแน่นของแสงมันโอ้โหมันอลังการมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ อยากให้เห็น ว่า ไอ้เจ้าเลเซอร์เนี่ยมันทำงาน อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับพอเดินมาใกล้เราจะเห็นไอ้แสงเหลืองๆอยู่ตรงกลางปนอยู่ตรงนี้นี่คือตัวเลเซอร์ของเขานะครับ ผมที่เขาให้มานะฮะ นี่คือตัวเลเซอร์นะครับ ที่ให้มาเสริมกัน นะฮะก็เหมือนมีไฟหลักกับไฟสำรองนี่ช่วยกันส่องสว่างนะครับผมตัวหนึ่ง 5,800K ตัวหนึ่ง 4,800K นะครับ น่าจะนะครับนะเห็นไหมก็สุดยอดมากกับไฟสูงนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระยะไกลบ้าง เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะไกลบ้าง เดี๋ยวไฟสูงลงก่อนนะจิ๊บ ขออนุญาตหันโต๊ะแป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็ระยะไกลครับ ก็น่าจะมี 50-60 เมตรได้นะ ว่าผมอยากให้เห็นทุกมุมนะครับผมทุกอารมณ์นะครับ ที่อยากจะถ่ายทอดออกไปให้ได้ชมนะฮะ คราวนี้ระยะไกลครับ จะเห็นว่าแสงเนี่ย <laughs> ดูจากตรงนี้นะครับ ไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอยออกมาอีก อยากให้เห็น มุมกว้างๆครับ จะเห็นว่าแสงเนี่ยกว้างมากๆครับ การเกลี่ยแสงที่พื้นเนี่ย smooth กัน นะครับผมไม่มีตรงนึงเป็นริมสีขาวสีดำอะไรนะครับผมก็คือทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะ อันนี้ผม test โปรเจคเตอร์เพียงแค่1ลูกเท่านั้นเองนะครับผม ดู cut off ครับ ระยะไกล cut off คมมากมากคมเวอร์มากนะครับผม คมจริงๆนะฮะ คมมากๆครับ เห็นไหมเห็น blue cut off ได้ชัดแล้วก็คม ไม่ว่าเรายืนอยู่ไกลนะครับอันนี้ถอยอีกครับ ผมถอยอีก ถ้าให้มองเป็นมุมนี้เลยก็ได้ครับ เหมือนรถคันนี้ เหมือนรถคันนี้ติดไฟ สมมุติว่ารถคันนี้ติดตัว L65 ลงไปนะครับ ก็จะเป็นมุมประมาณนี้ อันนี้โปรเจคเตอร์เพียงแค่1ลูกเองนะ ก็หมายความว่าเราเปิดไฟรถเนี่ยแค่1ข้างนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก็ได้ครับ <laughs> สมมติว่ารถคันนี้ติด <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม L65 สุดยอดเลยเห็นไหมครับ แค่ลูกเดียวนะเหลือเหลือ เหลือกินเหลือใช้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาเดินไปดู cut off ใกล้ๆนะครับผมกับระยะไกลที่แสงส่องออกไปนะฮะ วันนี้กองเชียร์ผมน่าจะไม่มานะครับ ดูครับ ระยะไกล แต่ผมจะพาไปดูใกล้ๆ อย่าเพิ่งงงนะ โอ้โห แสงมันคมมากครับ มันสว่างคมมากแล้วก็แรงมาก คมเข้มชัดแรง แล้วก็พิเศษมากนะครับ ดู เดี๋ยวไล่จากฝั่งนู้นเลย ต้องขออภัยนะ ตรงนี้มันเป็นเนิน slope นะครับ เนิน slope โอเค เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันนะ เนี่ยครับ ให้ดู cut off ให้ดู cut off ให้ได้เสพ cut off กันนะครับ blue cut off สวยมากนะครับผม สวยมากๆ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงกลางก็มีแสงเหลืองปนมานิดนึงนะฮะ โอเค อุ้ย เห็นแสงแล้วผมหนักใจจังเลย เห็นแสงแล้วหนักใจนะ เนี่ยฮะ เลเซอร์ก็ออกมาได้ไกลเช่นกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่ชิปรองนะครับ แต่ก็ให้แสงที่ระยะไกลได้เช่นกัน กว้างเช่นกันนะครับผม ก็สุดยอดมากเลยนะ ท่านผู้ชมรู้สึกหนักใจเหมือนผมไหมเมื่อเห็นแสงตัวนี้แล้ว <laughs> ผมจะอดได้ไหมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมายืนตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมยืนใกล้ๆให้ดู cut off ตรงนี้ใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะเอามือแตะกำแพงนะว่า คือผมเดิน มาสุดแล้วจริงๆ เห็นไหมครับ cut off สวยชัด ไม่พร่าเบลอแม้ระยะไกล ไปดูหันกลับไปดูนู้นครับ นู้นผมตั้งโปรเจคเตอร์ไปตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆครับ เนี่ย ไกลๆ <laughs> test ให้แบบถึงพริกถึงขิงนะครับ คือผมอยากให้เห็นประสิทธิภาพจริงๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่ เกรดพรีเมียมจริงๆนะครับ ตัวแรงตัวเทพจริงๆนะครับ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังนะครับผม แต่ผมว่าผมกำลังจะ อดใจไม่ไหว <laughs> อยากโดนเหลือเกินนะครับ อยากโดนจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางของแสงกันบ้าง ดูครับ ผมนั่งลงนิดนึง เห็นไหมครับ แสงเนี่ยมันพุ่งออกมาเป็นลำอย่างนี้เลย เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็มาทางนี้นะครับ แต่ว่ามุมนี้มันจะเห็นไหมฮะว่าพื้นมัน slope จริงๆนะครับ มัน slope เป็นเพราะมันเป็นทางเนินมันจะเป็นเนินเป็นทางออกไปข้างนอกอย่างนี้นะครับผม แล้วมาดูแสงครับ ดู ดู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 เธอทำ <laughs> มันน่าโดนจริงๆ <laughs> ผมว่าไอตัว B55 นะ มันเจ๋งแล้วนะ อันนี้ตัวใหญ่ของเขาเจ๋งกว่า B55 อีกนะครับ เจ๋งมากๆนะฮะ นะครับ โอเค ส่วนมุมนี้ก็มันจะสะท้อนขึ้นมานิดนึงนะ เพราะมันโดนโต๊ะนะครับผม ขออภัยด้วย มันโดนโต๊ะสะท้อนนะครับ แต่ถ้าเราติดไปในรถแล้วมันก็ไม่มีโต๊ะนะคงไม่มีอะไรสะท้อนนะครับผม โอเค อันนี้เรามาดูมุมนี้บ้าง มุมเมื่อกี้เราเดินมาละ อยากให้เห็นทุกมุม เนี่ยครับ แสงมันพุ่งออกมาเป็นลำ เห็นได้ชัดเจนอย่างนี้เลยนะ ดูสิ ดูครับ โอ้โห เห็นไหม แสงที่มันเป็น2ชั้นนะครับ ข้างบนจะติด จะบางกว่า แต่ก็ดูแบบเหมือนออกสีเหลืองกว่า ข้างล่างเป็นสีขาว เห็นไหมครับ กันนั่นแหละฮะ ระบบเลเซอร์ของเขานะครับผม ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ กระจายแสงออกได้ดีมาก แล้วก็กว้างมากนะครับผม คือไฟชิปหลักให้แสงแบบไหน ชิปรองเนี่ยก็ให้แสงที่เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้แรงกว่า แต่การกระจายแสงเหมือนกันกับชิปหลัก ก็ถือว่าเจ๋งมากนะข้อนี้ผมว่านะครับ มันสุดยอดมากเลย ดูแสงครับ เห็นแล้วหนักใจ กลัวจะอดใจไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันสุดยอดมากครับ กับตัวนี้นะครับ L65 นะครับผม ตัวนี้นะ เป็นโปรเจคเตอร์เกรดพรีเมียมจริงๆครับ เกรดพรีเมียมมาก บอกเลยว่า <laughs> มันสุดยอดจริงๆนะครับผม โอเคเดี๋ยว <laughs> ผมประทับใจกับไฟต่ำมากเลย เดี๋ยวเรามาดูไฟสูง เอ้ย เดี๋ยวก่อนดูไฟสูงเราดูอันนี้ก่อนนะ ผมจะเอา อันนี้เอามือจับแล้วนะ หลังจากที่ทั้งเปิดรีวิว ทั้งเปิดตอนถ่ายรูป ระบบระบายความร้อนเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับผม เดี๋ยวเอาเงยหน้าขึ้นครับ เงยหน้าขึ้นเห็นไหมครับ นี่ท้องแสงลึกกว้างๆเลยนะครับผมเหลือๆ สบายๆ เหลือกินเหลือใช้ครับ เอาอีกรอบครับ เนี่ยครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ คัตออฟของเขานะฮะ สุดยอดมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงกันบ้างกับระยะไกลนะ โอเคครับ นี่คือไฟสูง ระยะไกล ถอยหลังให้ดูเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ ไฟสูงเนี่ย <laughs> คือ อันนี้แค่ลูกเดียวนะ คือข้างเดียว นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดในรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ย มันต้องสองข้างใช่ไหมครับ ก็ต้องได้แบบนี้ อีกเท่าหนึ่งนะครับ ต้องได้แบบนี้อีกเท่าหนึ่ง นะฮะ ดูเธอทำนะครับผม <laughs> บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับผม ลองโปรเจคเตอร์มาก็หลายรุ่นนะครับผมลองมาเยอะพอสมควรนะฮะ ลองมาเยอะพอสมควร ตัวนี้โอ้โห มันเกินความคาดหมายไปนะครับผมว่าผม คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ก่อนที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ย ผมก็ test อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ผม test อยู่ที่ร้านแล้วว่าได้มาแล้วก็ test ลองดูเล่นๆก่อนนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ก็เฉยๆนะครับ แต่พอออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย พอมาข้างนอกเงี้ย มันคนละเรื่องกับตอนที่ test อยู่ที่บ้านเลย มันไม่ใช่เลยไอ้ test อยู่ที่บ้านเหมือน test ของเล่น <laughs> แต่พอมาตรงนี้มาสนามจริง โอ้โห นี่มันสนามรบชัดๆนะครับผม <laughs> ก็คือผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า เวลาใช้งานจริงตอนกลางคืนนะมันเจ๋งจริงๆนะครับผมคือเรามา test ตอนนี้ มันสุดยอดมากนะครับ คือเราได้เห็น performance ของเขาจริงๆนะครับ ตอนที่ผม test อยู่ร้านคือ มันไม่มีความประทับใจอะไรก็เฉยๆนะฮะอันนี้เรียนตามตรงนะครับ แต่พอออกมาสนามจริง โอ้โห ผมหนักใจเลยนะครับผม รู้สึกว่ามันอาจจะได้ไปอยู่ในรถของผมนะฮะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ก็ พวกไบ LED จะติดตั้งในรถจานฉายเนี่ยก็ต้องใช้วิชาช่างขั้นสูงเหมือนกันนะครับผม ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ แต่ถามว่าติดได้ไหมก็ต้องดูรถเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ แต่ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆ อลังการมากนะครับผม ไฟสูงเนี่ยมันเต็มๆเลยนะโอเค เดี๋ยวผมอยากให้เห็นมุมนี้ มองผ่านตัวรถอย่างนี้ มองผ่านตัวรถอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เหมือนรถคันนี้ติดไฟโปรเจคเตอร์ไป นะครับ ก็คือแบบมันก็เหลือๆอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> เหลือๆอย่างนี้เลยนะครับ เหลือกินเหลือใช้ <laughs> เหลือเกินไปอันนี้บอกเลยว่าเหลือมาก ไอ้เจ้า B55 เนี่ยผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะUPS ก็สุดยอดแล้ว แต่ตัวนี้มันทำให้ผมรู้สึกหนักใจจริงๆ <laughs> หนักใจมากๆครับ หนักใจจริงๆนะฮะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวนี้ฮะUltra L65 นะครับผม กับโปรเจคเตอร์เลนส์ Bi-LED นะครับผมที่มี เลเซอร์มาด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับเลเซอร์เนี่ยมันเป็นระบบช่วยส่องอีกชั้นหนึ่งนะครับผมดังนั้น มันก็ขึ้นกับผู้ผลิตแล้วว่า เขาจะทำสายไฟแยกออกมาให้เราไหมนะครับผมแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ทำสายไฟแยกมาคือเขารวมมาเลยนะครับผมไม่ได้แยกมา อย่าง MY แยกมานะครับผมแยกมาให้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อหรือถ้าเราต่อมัดรวมกันมันก็เป็นระบบแบบนี้ครับเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นก็คือแค่แยกกับไม่แยกแค่นั้นเองนะครับผมดังนั้นมันไม่ใช่ข้อด้อยเลย ถ้าคุณได้เห็นแสงตัวนี้คุณจะบอกเลยว่า แยกกับไม่แยกเนี่ยมันไม่ใช่ข้อด้อยเลยนะครับผมว่ารวมกันมาเลย <laughs> ก็ดีแล้วนะครับผมก็คือมันสุดยอดมากแล้ว เลเซอร์ที่เขาทำมาคือมันเป็นเลเซอร์ที่เกลี่ยแสงออกไปเหมือนกับชิปหลักนะครับไม่ใช่เป็นแค่เลเซอร์ไอ้เล็กๆอยู่ตรงกลางนิดเดียวนะฮะไม่ใช่ ก็คือมันเจ๋งมากตัวนี้นะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับกับณตอนนี้นะผมถ่ายวิดีโอตอนนี้ณวันนี้นะครับผมถ่ายวันนี้น่าจะวันที่2มิถุนายนนะครับผม2มิถุนาก็ได้ตัวนี้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์ละนะครับผมแต่ว่ามันก็ติดคิวงานนะครับติดคิวรีวิวตัวอื่นด้วยดังนั้นก็ ค่อยๆทยอยค่อยๆได้ชมกันนะครับผมถ้าชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาโปรเจคเตอร์ คุณภาพดีๆมารีวิวให้กันได้ชมอีกนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งของไปติดตั้งเอง หรืออยากจะนำรถเข้ามาติดตั้งนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผม พูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> มันสุดยอดจริงๆครับผมบอกเลยตามตรงนะฮะ โอเคครับก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอแบบนี้ออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็โอ้25 นาทีแล้วนะครับผมกับการบันทึกวิดีโอโอเคครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วเหนื่อยมากครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ